สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สุดกตัญญูน้องนัสรีนเด็ก สิบหก ขายโรตีสวยจนคนปั้นแทนที่พิ้งกี้ รู้จักน้องนัสรีนวัย สิบหก ปีหลังเจอแมวมองจับแม่ค้าโรตีมาเตรียมชิงมงเวทีนางงามด้านชาวเน็ตต่างบอกเหมือนพิ้งกี้เรียกว่าเจอเพชรเม็ดงามเลยก็ว่าได้เมื่อผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปแนะนำน้องนัสรีนสาวน้อยวัย สิบหก ปีลูกครึ่งปากีสถานที่กำลังช่วยแม่ขายโรตีกลางตลาดข้างสารสินเภสัชตำบลโคกลอยจังหวัดพังงาพร้อมแนบแคปชั่นโดยระบุว่าฉันเจอเพชรเม็ดงามแล้วเร็วๆนี้จะลองให้น้องลงเวทีแรกส่งน้องลงประกวดนางนพมาศช่วงลอยกระทงลองเวทีก่อนผิวสีสูงหน้าคมฟันสวยถูกจริตฉันมากทุกคนว่าไงหลังจากนั้นไม่นานแมวมองคนดังกล่าวก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปขณะน้องนัสรีนกำลังฝึกเดินแบบพร้อมแนบแคปชั่นว่าพาน้องนัสรีนมาเดินให้แม่ๆดูค่ะพอได้ไหมคะล่าสุด สิบเก้า กันยายนทางด้านแมวมองคนเดิมก็ได้มีการ fitting ชุดให้น้องนัสรีนในชุดราตรียาวสีแดงเข้มขับผิวสีแทนของน้องแบบสุดๆพร้อมแนบแคปชั่นว่าลุคแรกน้องนัสรีนได้ไหมคะแม่แม่แต่งกันเองทำกันเองไม่ได้มืออาชีพนะมีชุดไหนก็ใส่ไปก่อนชุดหลวมไปหน่อยไม่ถูกใจอย่าว่านะจะปรับลุคไปเรื่อยๆใครสนใจจะ support น้องติดต่อเบสบอยมาได้นะไม่ขอเป็นเงินนะยินดีถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีจะทำให้น้องสวยทักมานะคะซึ่งหลังจากคลิปของน้องนัสรินถูกเผยแพร่ไปได้ไม่นานก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนนางงามต่างแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าวเพื่ออวยความสวยของน้องกันยกใหญ่อาทิปังจริงโกอินเตอร์ไปเลยลูกอีกท่านบอกว่าว้าวขนาดลุคแรกนะเนี่ยน้องต้องไปได้ไกลมากๆแน่อีกท่านบอกว่าพิงกี้เวอร์ชั่นผิวแทนมากค่ะรอติดตามการเรียนรู้ของน้องนะคะอีกท่านบอกว่าจักรวาลนะลูกเอ๋ยอีกท่านบอกว่าบาสสวยมากน้องไปไกลแน่เด็กคนนี้เป็นต้นและเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาผู้ใช้ TikTok รายเดิมก็ได้ออกมาเผยอีกหนึ่งคลิปที่ได้แปลงโฉมน้องนัสรินพร้อมระบุข้อความว่ากรี๊ดออกมาคำแม่แม่เบสขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้สำหรับการ makeover ให้น้องนัสรินนะคะขอขอบคุณจากใจมัวริสกี้เวดดิ้งแอนด์แฟนซีภูเก็ตแฮโจเคบอกเลยว่ามงต้องลงแล้วล่ะครับเพราะน้องสวยมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ